กระทงของเรานะคะก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีขนมปังนะคะ อันนี้เป็นกาวแป้งเปียกนะคะทำมาจากแป้งมันสำปะหลังนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีนะคะก็ใช้เป็นไข่ขาวก็ได้นะคะ อันนี้แป้งที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ กรรไกรแล้วก็อันนี้นะคะเราจะเอามาใช้เป็นพิมพ์ไว้สำหรับกดฐานของกระทงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่า ในส่วนของตัวที่เป็นฐานของกระทงนะคะ เราจะใช้เป็นด้านกรอบนะคะ เพราะว่ามันจะหนากว่าด้านนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำฐานของกระทงกันเลยดีกว่านะคะ นี่นะคะถ้วยถ้าใครไม่มีถ้วยแบบนี้นะคะ ใช้เป็นแก้วก็ได้นะคะ ดูตามขนาดของกระทงที่เราต้องการนะคะ อ่ะก็ครอบลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็กดไปให้แน่น ให้เป็นรอยนะคะ อ่ะพอได้รอยแบบนี้ก็พอแล้ว นะคะ แล้วก็ให้เราทำการตัด นะคะ ตัดไปเรื่อยๆเล็มขอบนะคะ แล้วก็เล็มเอาด้านที่เป็น กรอบๆอย่างนี้นะคะออก ขนาดนะคะแล้วแต่เราต้องการเลย นะคะได้เรียบร้อยแล้วนะคะข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่เป็นด้านหน้านะคะเดี๋ยวเราไปทำส่วนที่เป็นตัวของกลีบกระทงกันเลยดีกว่าในส่วนของตัวที่เป็นกลีบกระทงนะคะก็จะตัดแบบนี้นะคะ ครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตัดครึ่งอีกครั้งหนึ่ง อ่ะพอได้แบบนี้แล้วนะคะตัด แบ่งครึ่งตรงนี้นะคะ อ่ะ นะคะเราก็ได้เป็นตัวส่วนที่เป็นตัวกลีบของ กระทงเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบกัน มาประกอบตัวกลีบกระทงกับฐานกระทงเข้าด้วยกันนะคะ เราก็ ใช้กาวแป้งเปียกของเรานะคะที่เหนียวเหนียวหนึบๆอันนี้นะคะ มาทาที่ บริเวณกลีบกระทงตรงนี้นะคะด้านที่เป็น ขาวๆแบบนี้ วันนี้เราจะทำเป็นกระทง ไซส์กระทงดอกกระทงบาน เพราะฉะนั้นเราจะไว้แบบนี้นะคะอันนี้เป็นจานเอามาไว้รองนะคะ เพื่อที่จะให้รูปทรงมันเป็นไปตามที่เราต้องการนะคะ พอเราใส่กลีบกระทงไปแล้วนะคะ เราจะประสบปัญหาหนึ่งเลยก็คือตรงนี้กาวมันจะแห้งช้าแล้วก็มันจะ ไม่ติดกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ตัวของนี่เลย เจ้าไม้จิ้มฟันอันนี้นะคะ มาเป็นตัวประสานนะคะ เดี๋ยวทำอันต่อไปก่อน ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ครบหกกลีบแล้วนะคะ ตรงไหนที่มันไม่ติดกันนะคะ เราสามารถใช้เป็น ไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะ อพอใช้เสร็จแล้ว อย่าลืมดึงออกนะคะ
เป็นตัวประสานนะคะ ให้มันติดเข้าไป ดันให้มันทิ่มเข้าไปติดกันเลยนะคะ
พอได้ด้านที่เป็นฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวของด้านบนตรงนี้กันนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ติดกาว ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตากแดดกันนะคะ แต่ถ้าบ้านใครมีเตาอบหรือไมโครเวฟนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปเข้าเตาอบหรือไมโครเวฟได้นะคะ กระทงของเรานะคะก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเอา ไม้จิ้มฟันตรงนี้ออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จะได้มันเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งกันเลยดีกว่านะคะ ดอกไม้มาใส่นะคะ ตามที่เราชอบเลย พอใส่ลงไปแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ปักเทียนกัน เทียนนะคะ ถ้ามันสั้นแบบนี้นะคะ ถ้ามันสั้นแบบนี้นะ เราก็จะใช้ตัวช่วยเดิมของเราก็คือไม้จิ้มฟันนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นเทปกาวนะคะ นี่นะคะ จับมาแบบนี้ ดูความยาวนะคะ แล้วเราก็ใช้เทปกาว พันไป เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็ทิ่มไปตรงกลาง แล้วเราก็ ใส่ธูปของเราไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นธูปยาวนะคะ ก็สามารถตัดให้มันสั้นลงมาก็ได้นะคะ
ธูปเราปักลงไปได้เลย
เสร็จแล้วค่ะ กระทงขนมปังของเรานะคะ เป็นกระทง ขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจก็เอาไปลองทำดูได้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ